สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับบอยไม่รู้นะวันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Origin รู้งานกันอยู่แล้วนะครับกับเกมนี้ ROO นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่ามากับการอัปเดตใหญ่ ซึ่งวันที่ผมลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทราบกันแล้วนะครับนั่นก็คืออาชีพ Crusader นะครับคุณผู้ชมอาชีพใหม่ Crusader นะครับคือมาถึงเราเข้าคอนเทนต์นี้เลยมันต้องพูดถึงนะครับเป็นอาชีพที่ต้องบอกเลยว่า the best ณตอนนี้เลยนะครับบรรดาพี่ๆสุลต่านขั้นสูงสุดนะครับเล่นกัน Crusader นะครับเปิดตัวเป็นอาชีพที่อัปเกรดจาก Swordman นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น Paladin ได้ด้วย Crusader ก็มีค่า def ที่สูงนะครับแล้วก็คือเหมือน Crusader เนี่ยใน Ragnarok Origin นะครับมันทำงานได้หลากหลายนะครับก็อันดับแรกเลยคือเป็นแท้งเขาเรียกว่าอะไรลิงก์เราเวลาเราโดน damage ใช่ปะ Crusader ก็จะรับนะครับก็เป็นพวก shield skill อะไรต่างๆ แล้วก็จะมี skill หนึ่งที่เป็น skill แลกเลือดนะครับก็จะแรงมากๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอื่นอีกมากมายนะครับแล้วก็แผนที่ใหม่ Glass Hem คือเราก็รู้อยู่แล้วนะใครที่เล่น Ragnarok Origin ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย RO เนี่ยคือพอดีเขาเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะมี quest ต่างๆ มากมายนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะพาคุณไปดู Crusader แค่นั้นนะครับตัวผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นนะครับหรืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนอาชีพเพราะว่ามันผมขี้เกียจถอดของ <laughs> แต่เอาเป็นว่ามีคนที่เล่น Crusader อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะเอา Crusader เนี่ยมาลิงก์ตัวเรานะครับใน Guild War วันนี้เราจะพาไป Guild War เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่า snipe ของเราเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ทำของไม่ได้อะไรใช่ไหมเนี่ยอยู่อันดับ100กว่านะครับซึ่งของขึงไม่ได้ทำเลยมี Crusader เนี่ยยังยิงได้อยู่ไหมยังยืนได้ไหมยังแบบพอมี damage ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้คุณผู้ชมไปดูแล้วก็ความสามารถของ Crusader ในการเล่นลิงก์เป็นตัวรับ damage ให้ผมนะครับแล้วก็อัปเดตใหม่ครับร้านค้ารู้มือกันอยู่แล้วเวลามีอัปเดตใหม่เขาก็จะมีชิ้นส่วนไอเทมอะไรต่างๆมาขายเยอะแยะมากมายเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้วันนี้ก็ก่อนจะพูดกิจกรรมสำคัญเนี่ยที่ผมแบบตื่นเต้นมากกับกิจกรรมนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเล่น Guild League ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันกับกิจกรรมใหม่ ไปฮะลุย มาครับวันนี้เราเจอกับอะไรวะจุง
ออฟฟิศ
Office Labor
เลเบอร์
Office Labor ก็นี่ครับ Paladin ที่ผมบอกไว้อยู่ในตี้เรานะครับเดี๋ยววันนี้จะทำหน้าที่เดโวแบบคมคมเข้มเข้มมันจะมี Pala อีกสายหนึ่งนะที่เป็นสาย damage อันนั้นเขาเรียกสายอะไรนะจุง
ใส่แลกเลือด
สายแลกเลือด snipe เนี่ยถ้าเกิดว่าของสุดๆแล้วแบบใส่การ์ดพิโอนี่เนี่ยยิงตายนะแต่ว่าตัวผมนี่น่าจะยิงไม่ตายครับไม่ทำของเพิ่มมาเดี๋ยวรอ2 นาทีแล้วก็วันนี้เราจะเข้าไป Guild League กันไม่เห็นคนเลยวะกูเปิด40 คนแล้วเนี่ยเขาเดินไปหมดแล้วเหรอ
เอาไป
ใช่เขาน่าจะเปิดอยู่
วิ ทำไมพีพี่ท็อปเดินน่ารักจังอะ
นะเดิน
เสื้อใหม่ไง
โดดอะเดินแบบ
ถ้าผู้ชายจะเป็นท่าวิ่งนารูโตะ
ยังเขาน่ารักเลยอะ
เริ่มแล้วพี่ชาย
ลุย
ลุยนี่ครับเดโวเขาเดโวใครวะ
ไอ้เหี้ยกูโดน
เดี๋ยวนะเลย
โอเคนี่เดโวผมครับเห็นปะนี่มีเส้นอยู่ครับเวลาเราโดนบนเลือดก็จะเด้งไปหา พารารินตึงๆอุ้ยอุ้ยเชี่ยเดี๋ยวพาดาตายเราเข้าลึกไม่ได้ครับ <laughs> ตึงครับอันนี้ล็อกเป็นของเราละสวย นี่ นี่ก็ยังแรงอยู่
ก็MinORuอะครับ
นี่ อุ๊ยอุ๊ยนั่นไงเกลตาย <laughs> นี่ครับเห็นบ้านเราไม่ตายครับแต่พาราตายนะเมื่อกี้
อือหือ
อยู่นะอยู่
อุ้ยแรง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 
พาราสายนี้ไม่ต้องเติมเยอะก็ได้นะ มันเน้นเลือด
ถึกด้วย skill มันด้วยแหละ skill มันโกง
ไปหลอยจังข้างหลัง อุ้ยกูตาย สวยหอยหลอยจังหู้
เราไปเกิดที่อื่นแล้วเหรอ
นี่ครับสไนตกเมตายิงตายหมดนะครับตัวเติมแพงๆตอนนี้เราบิ้วมาดีไง ตายหนึ่งนี่ครับพาราเรามาละพาราเรามาละ โอ้ยเขาสวนมาเขาสวนมาเราต้องถอยหน่อยครับอย่าไปบ้าสู้อย่างเดียว เราตาย ซัดไนท์โอเคไนท์ตาย เรากำลังจะได้ดาวเขา เหมือนเขายึดพระอาทิตย์เรานะตอนนี้ ดาวล็อกแน่นอน
เรียบร้อยสามเสา
โอเคสวยครับ โอเคสวยครับ สวยครับ
เอ้ยเหรอจังหู้ค่ายเยอะจังวะ
เฮ้ยโดนตาบอดโดนตาบอดโอ้โหแรงจัดจุง
ถูกแล้ว
มันทีเดียวตายอ่ะ
เชี่ยโดนตาบอดเดินเข้าไปโดนเมทิโอหายเลยเรายืนได้ครับเรายืนได้เรามีพารา อุ้ยตายอ๋อเกมไม่ได้ลิงก์พี่ว่ะ สวยจัดไป จัดไปนี่พาราเราทำหน้าที่ได้ดีครับพารา เดโวตึงๆครับพารา โหทำมาหน่อยทำมาหน่อยทำมาหน่อยเราเองก็ไม่ต้องแบบว่าเข้าไปห้าวมากเพราะว่าพาราเรามีสิทธิ์ตายเหมือนกันครับ ซัดไปครับโอ้โห เชี่ยนายคนนี้อึดมากอุ้ยนายคนนี้อึดจัด เนี่ย VRD อะไรเนี่ยนี่ตายอยู่ดี อุ้ย ทีมเรามันโหดจังวะ อ๋อ
ภาพนี้เลยพี่ภาพพวกเราเนี่ย
อีกทีมหนึ่งไม่แข็งด้วย <laughs> น่านี่อย่างที่ว่าไม่ชนะขาดก็แพ้ขาด เอ้ยบัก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 ออกมาถอยมาถอยมาถอยมา สวย สวยสวย
เนี่ยพารา
พระจันทร์เราโดนพระจันทร์เราโดนพระจันทร์เราโดน
ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราโดนสองเสา
จานพระจันทร์พระจันทร์
พระ อุ้ยโอ้โดนมองต่อย
ล็อกไปแล้วล็อกไปแล้วล็อกไปแล้ว
โดนมองต่อยตายเลย มันไม่
ยิงหมด
ได้เดโวหรือเดน่าอาจจะหลุดนะผมว่าน่าจะหลุด
อ๋อนะถ้านะเดินไวไปต้องรอเกลียวนะ
โอเคเดเวอร์
ไกลไปหลุด
อุ้ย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 
ตาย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 นี่ครับ ผมยังพอมี damage อยู่ผมยังพอมี damage เอาวิ top แรงได้อู้ไม่ตาย
แล้วเกลไปไหนอะ
เดี๋ยวนี่อยู่ข้างหลังเนี่ยโอเคเรายึดพระจันทร์คืนได้ครับ ข้างหลังตาย อีก1 นาทีบอสเกิด
โอ้
นี่ไงนี่ไงเดดแรบบิทหมายที่เดิมไหม โอ้
อยู่ไปที่อื่นแล้วอะ
โอ้แป๊บเดียวผมมึงจุ๊บเกลไป
ไอ้เหี้ย
ขึ้นแล้วนะ
เชื่อดูดิเขาแข็งจัด เขาแข็งจัด
เมกามีชาร์จอยู่
เขาแข็งจัด
ยิงมันยิงมัน
ไปไหนวะนะอยู่ไหนวะ
ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่มาดิมาดิเอาคืนขอคืนหน่อย
4-1เลยนะเมื่อกี้นะ
ขอเอาคืนหน่อย
เอาแล้ววะ
ปาบอสเกิดละมีคนดักบอสอยู่ นี่ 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 นี่
กู
บอสมาตีเลยตีบอสตีบอสตีบอสเลยครับ
โอเค มันซัดตึงหมด
โอเค แค่หลอยจังหู100ตัวเหรอ
เรียบร้อย
เย็ด
จบ เนี่ยครับพาราก็จะเดโวเราแบบนี้คือถ้าเกิดว่าตัวเราอึดด้วยพาราเขาก็จะแบบยืนได้นานขึ้นเพราะว่าพอตัวเราไม่อึดอ่ะเขาก็จะโดนแรงไง ก็ตายพาราก็ตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปคู่เลยจ้า
ทีเด็ดทีเด็ดพารา เป็นไงบ้างครับ Crusader อึดอึดตึงตึงยืนกันยาวๆนี่คือถ้าเกิดว่าของผมแบบโหดๆนะนี่คือผมไม่ได้ตีแฟชั่นไม่ได้อะไรเลยครับของเดิมๆเลยนะครับแค่เปลี่ยนตามเลเวลเฉยๆนะครับก็มันจะทำให้ Crusader โดน damage น้อยลงด้วยนะครับยิ่งมีพีชชุบมีอะไรก็อย่างที่ทุกท่านเห็นมันก็เล่นได้ง่ายอ่ะเรามาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับวันนี้สัตว์เลี้ยงก็น่าจะเหมือนเดิมครับสัตว์เลี้ยงน่าจะยังเป็นตัวเดิมพี่กระทิง นะครับซึ่งผมสุ่มไปแล้วก็ ยังไม่ออกไป5จังหวะลักไก่ เหมือนเดิมแล้วก็นี่ครับชุดกระต่ายใหม่นะครับก็นี่เลยแบลแบลน่ารักนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเข้าวันที่29นี้นะครับใครที่รอสอยอยู่ก็จัดไปครับผมการ์ดก็เดี๋ยวใกล้จะเข้ามาแล้วนะผมก็ยังยืนยันคำเดิมอยู่นะครับว่าสายฟรีคือเล่นได้คือคุณอย่าไปเทียบกับสายเติมคือเติมมันก็เติมผ้าบ้าพลังอยู่แล้วแต่สายฟรีเกมนี้คือเล่นได้เล่นง่ายก็มีสิ่งเดียวหน่อยที่จะทำให้คุณแบบว่าลำบากกว่าเขาก็คือเวลาแบบคนเติมไม่เยอะเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามันทุ่นเวลาไปเยอะครับก็นั่นแหละอย่าไปเทียบนะครับคือสายฟรีเล่นได้ชิวๆแล้วก็กิจกรรมอื่นๆเนี่ยมันยังมีอีกเยอะนะคุณผู้ชมมีอีกเยอะเลยนะครับซึ่งคลิปที่แล้วผมก็อัปเดตไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้อย่างที่บอกครับอันดับแรกเลยสิ่งที่สำคัญเลยที่พูดไปแล้วคือ Crusader แต่สิ่งต่อไปที่ผมว่ามันเซอร์ไพรส์มันแบบอยากเล่นผมอยากเล่นมากนะครับนั่นก็คือ นี่ครับปึ๊บ Major League ครับหลังจากการอัปเดตครั้งนี้นะครับ Major League หรือ Guild League ข้ามเซิร์ฟเวอร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น สนามรบที่แท้จริงกำลังจะมาถึงนะครับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็น4 division ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ในแต่ละ division สามารถเข้าร่วมการแข่งขัน Major League ได้นะครับพอน1ก็จะมี division 1 3 5 7 9นะครับไอ้ division 1ก็จะมีพร1 3 5 7 9 ผมไม่แน่ใจนะเรื่องการแบบแบ่ง division เนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ก็จะมีเขาก็จะมีเขียนเลยนะครับกิลระดับ Bright Sun นะครับแต่ละเซิร์ฟเวอร์รวม8กิลจะได้รับเข้าร่วมการแข่งขัน Major ก็คือกิลด้านบน ส่วนระดับอื่นๆจะเข้าร่วม Guild League ปกติในระดับสูงสุดของเซิร์ฟเวอร์ก็คือแข่งกันเองในเซิร์ฟแต่ใครที่แบบอันดับสูงอาจจะไปแข่งกับเซิร์ฟอื่นแล้ว อันนี้คือสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าเกม Ragnarok Origin เนี่ยไม่ได้มีแค่ Prontera 1หรือว่าเซิร์ฟแบบเซิร์ฟหลักเซิร์ฟเดียวคือมันมีแบบคนเก่งๆอยู่หลายเซิร์ฟเวอร์มากเพราะฉะนั้นการที่เอา Major League เข้ามาเนี่ยมันอยากเล่นโคตรอยากเล่นมากๆอย่าลืมนะครับฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Ragnarok Origin ใครที่สนใจนะครับก็ยังดาวน์โหลดเกมกันมาเล่นได้นะครับคือสายฟรีคือเล่นได้สบายนะครับก็มีทั้งหมด5ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือ Apple Store นะครับ Google Play นะครับ Huawei App Gallery นะครับ Oppo App Market นะครับแล้วก็ PC นะครับซึ่งที่ผมเล่นอยู่นี่คือเวอร์ชัน PC นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็เห็นกันเต็มๆอยู่แล้วนะครับกับ Crusader นะครับจริงๆมันมีอย่างอื่นอีกนะครับที่ Crusader ทำได้นะครับแต่ว่าคงทำให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันเยอะนะครับผมต้องไปนู่นนี่นั่นมันถึงจะเห็นผลสุดๆนะครับตัวละครผมที่ผมเล่นอยู่มันเป็น sniper นะครับเหมาะมากกับ wizard sniper หรือแม้กระทั่ง monk อะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยากแบบอยู่นานๆขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมบอยไม่รู้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เจอกัน